สวัสดีครับผมซีดานทรงเอขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตากล้องสายลุย แล้วนี้เราก็อยู่กันที่สายคลองธัญบุรี ผมจะพามาชมรถของพี่ในกลุ่มโซนองครักษ์ซึ่งเขาเอารถมาปั่นหรือมาปั้นตามกระแส และก็อยากรู้รายละเอียดของรถของด้วยว่าคันนี้ได้ทำอะไรมาบ้างแล้ว เห็นบอกว่าแรไอเทม มีแคปชั่นว่า อยากสุดแต่หยุดที่เงินคือยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยพี่
ครับผมถาครับโซนองครักษ์ครับ
บังถาปะเนี่ย
ไม่ใช่บังครับผม
อ้าวทำไมเห็นคนในกลุ่มเรียกว่าบัง
เรียกเป็นฉายาเฉยๆครับ
อ๋อวันนี้จะพาผมมาชมรถคันไหนพี่
บังลม125ปี50ครับ
คันนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกใช้บังลม
ก็ทีแรกเริ่มต้นเลยผมเล่น110นะ
อ่า
แล้วทีนี้ในกลุ่มเพื่อนขับกันแล้วก็คือเครื่องมันทนด้วยผมก็เลยอยากลองเล่นดูซิว่ามันเป็นยังไงอยากรู้อารมณ์ว่า125เวลามันเดินลึกๆเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็เลยเอาเจ้าบังลมปี50มาลองทำเพราะตอนนั้นหารถยากด้วย
แล้วบังลมคันนี้ก็ดูสวยมากเลยนะพี่
เบิกไปหลายชิ้นครับตอนแรกเพื่อนแนะนำให้หารถที่แบบว่ามีปั้นมาแล้วแล้วเรามาเก็บแต่พอดี พี่อยากรู้ว่าเก็บเป็นยังไง <laughs> เก็บเป็นยังไงรู้เลย
นี่ รู้เลยแล้วคันนี้พี่ซื้อมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ซื้อมาราคาเท่าไหร่
คันนี้ผมไปจับรถคนบ้าน
สีเดิมมันเป็นสีอย่างนี้เลยปะ
สีเดิมเป็นเขียว
อันนี้พี่ก็มาซื้อชุดสีใหม่เลยใช่ไหม
เบิกชุดสีใหม่ทั้งคันเลยครับ
อันนี้เบิกสูตรหรือว่าเบิกจากร้านอะไรพี่
เบิกศูนย์ครับให้เพื่อนผมเบิกให้
โอ้เบิกสูตรทั้งคันเลย
ใช่ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับที่เบิกสูตรมา
ตัวนี้ตอนนั้นผมเบิกชุดสีอยู่ตอนนั้นราคากำลังขึ้นเลย 6,000 7,000 แค่ชุดสีอย่างเดียวไม่รวมชิ้นดำนะครับชิ้นดำก็จะแยก
โห
ราคาของใครของมันเอง
แล้วถ้ารวมทั้งหมดอะเท่าไหร่พี่
น่าจะอยู่ประมาณ 8-9 พันอ่ะ
โอ้โห
แค่ชุดสีอ่ะ
ก็เกือบหมื่นเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ไงอยากรู้ไงว่าเจ็บเป็นยังไงแค่ชุดสีก็เกือบหมื่นแล้ว
ไม่ก็ ทำใหม่ตอนแรกเป็นไม้ส้มแต่ตอนนี้ไปอัพมาใหม่เป็นไฟ LED สีฟ้าส่งไปอัพมาใหม่
ไหนไม่เห็นฟ้าเลย
ปัง
ชุดบนทำอะไรบ้าง
ก็มีปั๊มเป็นปั๊มสีฟ้า CNC ครับคล้ายๆเหมือนงานพอสครับ ตัวนี้ก็ น่าจะหาไม่ได้แล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
น่าจะเขาจะเก็บกันหมดแล้วครับ
เป็นงานแรเหรอตัวนี้
ใช่ใช่ไม่ค่อยได้ออกมาแบบว่าปล่อยกันอะถ้ามีส่วนมากก็จะเก็บกัน ครับเพราะว่า
ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
ตอนนั้นผมได้มาราคาไม่แพงตอนนี้ไม่รู้น่าจะอยู่ที่
<laughs>
มูลค่าทางจิตใจแล้วแหละก็ตัวนี้อัพข้างในใหม่ชุดในเป็นของแบมโบ้ฐานดำ
ฐานดำ
ลูกยางเป็นฐานดำหมด
ตรงไหนที่เขาบอกว่าฐานดำ ตรงไหน
ฐานดำในที่จริงอะมันจะตัวมันจะเป็นสีดำ
อ่า
ตัวมันจะเป็นสีดำครับแล้วก็มีกาแบมโบ้แต่ตัวนี้มันเป็น CNC สีฟ้าแต่ข้างในอ่ะเขาใช้สเปคเดียวกับที่เป็นของฐานดำตัว 16
อ่า ฝา
ครับเป็นฝา
เป็น
KTM เพื่อนบอกตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกแต่หายาก
หายากยังไงอะพี่
ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครไปลงขายนะ
อ๋อส่วนมากจะมีแต่ฝาแอนฝาอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับเป็นฝาเดโทน่าพวกเดโทน่าแอดไลออนพวกเนี้ย
อืม ราคาเท่าไหร่ที่ซื้อมาฝาเนี่ยครับ
ตัวนี้เพื่อนน่าจะเอาอะไรมาแลกกับผมหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจแต่ผมเห็นผมก็เก็บไว้เลย
อ๋อ การเบรกนี่ปรับระดับได้ใช่ไหมพี่
ครับตัวนี้ก้านเหรียญแท้ครับของฐานดำ
โอ้แจ๋วเลยก้านเหรียญแท้
นี่แท้ ครับ
ประกับเป็นของที่ไหนไม่ใช่ของเดิมใช่ไหม
ถ้า ไม่ใช่ของเดิมครับในวงการรถเขาเรียกกันว่าประกับสลิงมันมีหลายไซส์อะแต่ผมเรียกเล่นไซส์ตัวเล็ก
อ่า
แต่ตัวเนี้ยใช้เป็นข้องอ RM แท้ครับ
โอ้
น็อตเป็นงานกึ่งมือ
ราคาเท่าไหร่ ถ้ารวมทั้งหมดเลย
อันนี้สายผมไปหาแบบได้มาถูกๆเลยนะ900ส่วนตัวน็อตเนี่ย
อ่า
250ประกับก็คือเอาง่ายๆอ่ะไอ้ข้องอแพงกว่าประกับ
ใช่เหรอพี่
ใช่
โอ้โห
ข้องอแพงกว่าประกับ
ตายหาแล้วของงอแพงกว่า
ใช่ตัวนี้ก็ตอนนี้ตลาดน่าจะเล่นกันอยู่ประมาณ 1,500 1,600 รวมชุดนี้น่าอยู่ประมาณเอาราคาไหนให้ผมว่าราคาตลาดเลยไหมเห็นเขาขายกันอยู่
อืม
2,000 กว่านะ
แล้วที่พี่ไปจับมาได้เท่าไหร่
แต่ผมได้มาประมาณพันนิดๆใช่ใช่ส่วนตัวแล้วผมว่า
อ๋อราคามันต่างกัน
modify ได้เองได้ด้วย
อ่า
ผมก็เลยทุ่นค่าของฝีมือช่างไปอีก
ส่วนปลอกแฮนด์นี่ทั่วไปหรือว่ายังไง
ปลอกแฮนด์น่าจะเป็นทั่วไปครับ
แล้วพวกไอ้สวิตช์ไฟเนี่ย
สวิตช์ไฟเบิกใหม่หมดครับ
มัน เบิกใหม่หมดเลยเบิกมาพร้อมกับชุดสีเลยไหมพี่
ครับ ใช่ครับใช่
อืมชุดหน้ามีอะไรบ้างอ่ะเหลาเลยพี่
หน้า ก็จะมีที่เห็นก็เป็นปั๊ม RGS ครับแท้ตัวนี้
ทำไมเลือกใช้ปั๊ม RGS พี่
มันเป็น4 pot
อ่า
4 pot แต่ขนาดเล็ก
เออใช่เล็กจริง เหมือน
ไม่ค่อยมีวางขายนะ
มันเท่ากันกับของเดิมปะ
ใช่
อืม
ทรงมันอ่ะจะไล่กับของเดิมแต่
อ่า
ตัวเนี้ย มันจะเป็น4 pot ในไซส์ของที่เป็นของปั๊ม2 pot
อ่า
ครับ ถ้าส่วนมากคนจะเห็นแต่แบมโบ้
ครับ
คือมองโอ๊ยแบมโบ้แต่ก็แบบว่า หาของแบบว่าไม่ค่อยมีคนเล่นหน่อยแต่มันรูปทรงมันสวยใช้งานได้จริงอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เลยเลือกเป็น RGS ครับ ได้จากพี่คีอะไรแต่ง แล้วก็เป็นคาลิเปอร์สั่งตัด
คลิปเปอร์
ครับมาพร้อมชุดเลยพี่คี ยกชุดมาให้เลย
ราคาเท่าไหร่ที่มาพร้อมกัน
ตอนนั้นปั๊มอยู่ 5,000
ฮะ ปั๊มตัวเดียว 5,000
ครับผมปั๊มอยู่
เอ็ดโด
5,000 แล้วก็เป็นคาลิเปอร์สั่งตัดมาประมาณน่าจะอยู่ประมาณ 1,400 สั่งตัดมาจากร้านที่กรุงเทพ
อันนี้ป้าที่บอกว่า rare item อ่ะ
คิดว่ามันน่าจะหายากนะเพราะว่าตอนที่หาเนี่ยหายากกว่าเพื่อนผมจะหามาได้เนี่ยใช้เวลาอยู่ แล้วก็ยังไม่เคยคิดที่จะแบบว่าถอดออกไปใส่อย่างอื่นเลยนะคือเปลี่ยนจานไป3ใบแล้ว แต่ปั๊มอ่ะ ยังเป็นตัวเดิมอยู่เลย สายนี้เป็นสายแท้ครับเป็นข้องอ90ของเอิญ สายก็แท้ทั้งเส้นนะตอนนั้น
ราคาเท่าไหร่ที่ซื้อมา
หัว fitting ไอหัวเนี้ยมันน่าจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทมั้ง
จานเป็นของ
จานตัวนี้เขาเรียกกันว่าจานสร้างจานสร้าง ดูดีหน่อยการสร้าง
สร้างจากไหนอ่ะสร้างเองหรือว่าไงอ่ะ
สร้างขึ้นมาเองมั้งครับได้เลย
มีจานสร้างแล้วต้องมี spacer รองมะ
ใช่ครับ
นี่ spacer อยู่ตรงนี้
ครับผม ตัวนี้เป็นผมขึ้นงานมาเอง
ชุดน็อตชุดอะไรต่างๆพี่ได้อะไรมามั่งยังครับ
ชุดน็อตก็จะเป็นบางจุดที่คือผมคิดว่าผมจะไม่ถอดมันแล้วเนี่ยจะใส่เป็นน็อตที่ กึงเองแบบเนี้ยเป็นน็อต torque
อ๋อ
ปาดทำลาย
อันนี้รถที่พี่ทำเองใช่ไหม
ใช่ใช่ ว้าว พวกนี้ก็เนี่ยเหมือนกันตอนแรกก็เป็นน็อต torque แล้วทีนี้มันขันแน่นมากไม่ได้น็อต torque หัวมันบาง ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นชุดนี้ก่อน
จานสร้างอ่ะที่ทำราคาเท่าไหร่ที่พี่ซื้อมา
แต่ก่อนเนี้ยผมใส่2ชั้น
อ่า
ใส่2ชั้นแท้การสร้างที่เขาเล่นกันแหละในเกตอะอยู่ประมาณ 2,500 แล้วทีนี้รู้สึกว่า อยากเปลี่ยนแนวบ้าง
อ่า
ก็เลยมาเล่นใบนี้ใบนี้ก็อยู่ประมาณ ถ้าของใหม่เลยอะ 2,000 กว่าบาทนี่
อ่า
น่าจะอยู่ประมาณ ผมให้ประมาณ 1,500 1,500 1,600 ประมาณเนี้ยแล้วแต่สภาพ
อ่า
หมุดตัวนี้เป็นหมุดไทเทเนียมแล้ว
อืม
ครับ
เงียบ
เปลี่ยนเป็นหมุดไทเทเนียมแล้ว
ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่แพ้กันกับปั๊ม ล้อเป็นของ DID
<laughs> ใช่ครับ
ถามว่าเคยเห็นไหมนานนานมากเลยถึงจะเห็น
ใช่
เป็น DID ปีเก่าแต่ไม่แน่ใจนะว่าปีไหนถามเจ้าของดีกว่า
ตัวนี้เป็นล้อ DAD สีเดิมที่มันผลิตเลยเป็นสติกเกอร์เดิมไม่เคยเปลี่ยน
อืม อ่า
ได้มาจาก พี่เสือที่อยู่สระแก้ว
อ่า
ครับผม ใจดีปล่อยมาให้1คู่
ปีไหนครับเนี่ยล้อเนี่ย
07
07เลยเหรอ
ปี2007ครับ
2007ราคาเท่าไหร่ที่เขาปล่อยมาให้
หลักพันได้ราคาหลักพันเหมือนเราซื้อล้อ ล้อทั่วไปที่เราใส่กันเลยเจ้าของยังทวงคืนยังไม่เอาคืนเขาเลยเนี่ย
<laughs> เจ้าของขอคืนไม่ให้
ไม่ง่ายด้วย ยึดเลยใช้งานดีครับดีก็คนเขาเล่นน่ะจะรู้อยู่ว่า มันดี แต่ข้อเสียของมันคือมันจะหนักไปหน่อย
ใช่
แต่แข็งแน่นอนไว้ใจได้ไม่ต้องห่วง
ถือว่าเป็นล้อที่หายากโดยเฉพาะสีด้วย
ใช่ ใช่ครับส่วน
สีนี้น่าจะหายากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนมากคนเก่าๆ คนแบบใน เรียกอะไรยุค90น่ะเขาเล่นกัน
คนเก่าๆที่เคยเล่นจะรู้กัน
ใช่ใช่
ขนาดล้อมัน 1.2 หรือว่า 1.4 พี่
อันนี้เป็น 1.4 หน้าหลังครับ
หน้าหลังเลย
สีเดิมไม่เคยได้ ข้างในสวยไม่มีหมุดแตกไม่มีอะไรเลย
สีเนียนเลยนะคันนี้
ครับผม
จุบล้อ เป็น N2
ตัวนี้ก็เป็นจุ๊บลม N2 ยางไอ้น็อตยึดจุ๊บก็จะเป็นพวกงานมือ ยางรองก็เป็นของเดโทน่า ครับแท้ตัวนี้
อันนี้ซื้อแยกมาเลยว่าซื้อมารวมกัน
แยกครับแยกกันหมดเลยครับครับ
แยกราคา เท่าไหร่มั่ง
ตัวนี้ราคาหลักร้อย เป็นหลักร้อยหมด
ยางที่ใช้เป็นของ
IRC Maxing หน้าหลังครับ เบอร์ 200ครับ
ขนาด 200 ก็ดูยางใหญ่ดีทำไมถึงใช้ยางใหญ่
เรามันสายแบบว่าคลิปเนาะเวลาไปไหนก็อยากแบบว่าขับนิ่มๆสบายๆเนาะดูทรงมันไม่ใช่รถแว้นไงเพราะเราไม่ได้แบบว่าไปแว้นเป็นรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ย เวลาทำความเร็วเยอะๆมันก็โอเคนะผมคิดว่ามันก็ดีในระดับหนึ่ง
ดุมหน้าหลังที่พี่ใช้ยังเป็นดุมเดิมอยู่ไหม
เป็นดุมเดิมครับตัวนี้ไปยิงสี 2K มา
ทำสีมาใหม่
ใช่ใช่เป็นของเดิมติดรถครับแล้วก็ไป บิ้วใหม่กระบอกโช้คก็เป็นของเดิมติดรถบิ้วใหม่เซตอัดน้ำมันใหม่เปลี่ยนซีลใหม่ทั้งตัว
นิ่มไหม
นี่เหมือนรถเดิมๆนี่เลยแต่ผมก็เซตใหม่ตามความเร็วของรถเนาะ
มาไปเรื่อยๆพี่
ครับ
ท่อก็เป็นท่อผ่าหมกหรือผ่าเปิดครับ
ตัวนี้เป็นแบบครึ่งตะแกรงครึ่งหนึ่งพอเป็น28 30ขยายเป็น32ขยายตามขนาดมาแบบครึ่งตะแกรงครึ่ง
ขยายตามขนาดลูกใช่ไหม
ตามขนาดลูกด้วย
<laughs> ราคาเท่าไหร่ที่พี่ไปทำมา
ตอนนี้เดินเต็มใบ 2,000 ครับ
ไปผ่าที่ไหนมาพี่
ตัวนี้ผ่าที่สระแก้วมารอบหนึ่งแล้วผมมาแก้งานที่นครนายกเป็นร้านเพื่อนรู้จักกันให้มาแก้ให้เพราะว่ามันอั้น
อันนี้พักเท้ามันก็ใช่ของเดิมปะ
พักเท้าไม่ใช่ของเดิมครับ จริงๆอ่ะผมพลาดหลายอย่างเลยนะ
ทำไม
จริงๆอ่ะคันสตาร์ทก็มีแต่คือรถไล่อยู่ มันต้องวัดกำลังอัดแล้ว ผมไม่ได้ใส่เพราะมันใช้สตาร์ทยิงไม่ได้ เลยต้องใส่คันสตาร์ทเดิมพักเท้าเงี้ยใส่ไว้เพราะว่า รถใช้งานแบบกึ่งใช้งานด้วย
ครับ
ที่จริงอะผมมีเป็นของดูคาติอีกตัวหนึ่ง แต่ผมไม่ได้ใส่ผมกลัวมันหัก
แต่ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะน่าอยู่ราคาไม่เกินพัน
โช้ค
โช้คก็เป็นเทค2 แท้ตัวนี้แต่ก่อนเป็นสตัดทอง
เทค
แต่ใส่ไปแล้วผมมันไม่เห็นสตัดผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสตัดเงินแท้ ทั้งตัวบิวเปลี่ยนซีลแท้หมดเปลี่ยนสีสปริงจากสีแดงเป็นสีดำข้างบน จากหูธรรมดาเปลี่ยนทำเป็นบูทหูเยื้อง ครับเพื่อหลบโครงจะได้เราจะได้ไม่ต้องทุบโครงรถแล้วก็ใส่ไปมันก็พอดีเลยเสร็จน้ำมันใหม่จากพี่แป๊ะแสนแสบ
ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
จับต่อมา ในราคา 5,000 บิวจบอยู่ที่อีก 2,000 กว่าบาท
โหคันนี้อะไหล่เยอะมากจุกจิกมากเลย ก็มือลิง
ครับมือลิงเป็นเขี้ยวหมูตัวใหญ่
ทำไมถึงเป็นเขี้ยวหมูหรือว่ารูปร่างเป็นเขี้ยวหมู
ครับใช่ครับมันจะมีเขี้ยวหมูตันกับเขี้ยวหมูเล็กเขี้ยวหมูใหญ่อะไรของเขานะครับที่เขาเรียกกัน
โอ้ เยอะหลายรูปแบบเลยราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
ครับ ตอนนั้นจับมา 1,700 แต่ผมไม่ขัดผิวของมากส่วนของคนอื่นนะมันจะสีด้านๆใช่ไหม
ครับ
สีเงาๆแต่ของผมไม่ได้ขัด คือล้างแล้วก็ใส่เลยตอนแรกหมอนเบรกมีแล้วหลุดกิ๊บหลุด
ไหนหมอนเบรกที่เขา
ตัวนี้ครับจะเป็นงานกลึงมือ
อ๋อ
ผมเคยสั่งงานกลึงมือของบางมาใส่
ครับ
ชื่อบางโซดา แต่หลุ
อ้าว
ดยกชุดนี้เลย
ทำไมหลุดอ่ะ
เพราะกิ๊บข้างหลังหลุด ไปดันโลเนี่ยแหละครับไปออกทริปดันโลเนี่ยแหละซัด
อ๋อ
อีท่าไหนไม่รู้กดเบรกหายเลยหันมาดูอ้าว
เรียบร้อยเลย
หลุดไปแล้วยกชุดนี้เลยวันนี้เพิ่งมาเอาตัวมีเนียมที่ผม ขึ้นไว้กับไอตัวเนี้ยเป็นงานมือรุ่นเก่า ไม่ได้ขัด มาใส่ก่อน กำลังจะให้สั่งให้เพื่อนผมที่บ้านนาขึ้นใหม่ชุดหนึ่ง
มาฝั่งนี้เลยฝั่งนี้จะมีบางโซ่ที่เต็มแต่เป็นของเดิมๆอยู่อันนี้ใส่เพื่อหมกหรือว่าใส่ยังไง
มันไม่เชิงหมกหรอก
หมกโซ่สเตอร์หรือว่าใส่กันดีด กันเปิด
ก็คือคอนเซปต์เราต้องการให้รถที่มัน clean มันเดิมๆเนาะสามารถแบบว่าใช้งานได้ทุกวันมองไปแล้วเหมือนรถแบบเดิมๆอ่ะพอรูปทรงเดิมมันสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่คันนี้ก็สเตอร์ก็เล็กอยู่สเตอร์เล็ก
สเตอร์ที่ใช้เป็นเท่าไหร่พี่
หน้า14หลัง28ครับ
14 28โหเล็กมากเลยเนี่ย
ถือว่าเล็กนะใน125
อันนี้มันสายดันเลยนี่หว่า
พูดถึงใช้งานชีวิตประจำวันมันก็ใช้สเตอร์นี้เลยนะผมไล่ตามกำลังของรถแล้วก็ น้ำหนักของผมด้วยไง คือคันนี้
อ๋อ
ล่าสุดคือไล่เอง
แล้วมันขึ้นช้าไหมพี่หรือว่า
ไม่ช้าปกติเลยแต่ถ้าซ้อนอาจจะช้านิดนึง ต้อง ดึงรอบเยอะๆหน่อยแต่ถ้าขับคนเดียวก็คือปกติเลย ลึกๆหน่อย
จุดน็อตก็มีบางจุดที่ไล่มากับทำเอง
ครับ
จากหางปลานี่
ใช่ ของนคมมีครบชุดหมดแต่ไปหายตอนไหนไม่รู้ก็เลยถอดให้มันเหมือนกันก็คือตอนนั้นอ่ะเริ่มต้นอ่ะผมไล่เป็นของนคมแต่ตอนนี้จะเก็บเป็นงานมือทั้งคันกำลังไล่เก็บอยู่
งานมือนี่ทำเองใช่ไหม
ใช่ครับเป็นงานที่ขึ้นเองเลยขึ้นตามแบบที่เราต้องการนะครับตอนนี้แบรนด์บ้านนากำลังมา
ขาตั้งเป็นของ SR
ใช่ครับตัวนี้เป็น SR แกน Silver ขาตั้งแท้ทำตั้งใหม่มาสร้างตัวล่างใหม่ครอบเชื่อมใหม่แล้วก็กลึงแล้วก็เป็นตัวดึงสปริงสแตนเลสกลึงมือตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นๆที่เขาเล่นกันเพราะว่ามันเป็นน็อตหลังมาจับมันจะอยู่ข้างหลัง ปกติอะขาตั้งน็อตมันจะอยู่ข้างหน้า
ถ้าทำแบรนด์อยู่ข้างหน้ามันก็ต้องอยู่ข้างหลัง
ใช่
ราคาเท่าไหร่พี่ที่ซื้อมา
ตัวนี้ไม่ซื้อนะตัวนี้ส่งทำ ผมจับขาตั้งดิบมาเลยแล้วส่งทำราคาขายตลาดตอนนี้อยู่ประมาณ 3,500
คันเกียร์เป็นของปีเนียม
คันเกียร์มิเนียมตัวนี้เป็นของหนุ่ยโปรเจกต์อยู่เพราะว่ากำลังไล่รถใส่แท้ไม่ได้
ทำไมอ่ะกลัวหาย
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
อ๋อนึกว่ากลัวหายราคาเท่าไหร่ที่ซื้อมาพี่
ตัวนี้อยู่ประมาณ 400-500
ราคาเบาๆราคาหลักร้อย
ใช่
ผมเห็นใต้เบาะขอดูฝาถังน้ำมันหน่อย
ตัวนี้ก็ฝาเท้าลิ้นส้ม งานปกติ
มันมีตัวล็อก
ใช่เราใส่ไปปุ๊บใช่ไหมบิดแล้วลิ้นมันจะ นี่
ราคาเท่าไหร่พี่ที่ซื้อมาอย่างนี้
ตัวนี้ 1,200 ครับ
ไปงั้นเราไปดูห้องเครื่องยนต์ดีกว่าว่าทำอะไรไปบ้างผมอยากรู้เหลือเกินว่าคันเนี้ยสเต็ปไหน <laughs>
คันนี้อะครับเครื่องก็ไม่ได้เยอะอะไร ส่วนมากจะเน้นแบบว่าขับไกลได้เยอะขับมันๆก็เป็นสเต็ปพื้นฐานเลย57ไม่ชักลิ้น CB ชุดไฟจากสเต็ป3 up ขึ้นเป็นสเต็ป4ตอนนี้เป็นสเต็ป4แล้วเป็นตัวแบบพวกของบังลมปี54พวกเนี้ยครับ
ลูกกั้นข้อนี่ทำมาจากที่ไหนพี่
ชุดล่าสุดทำมา จากพวกกันเป็นช่างที่อยู่ทางหลังมสวครับ
ครับ ราคาเท่าไหร่ที่ทำมา
ถ้าทั้งตัวรวมทั้งตัว 20,000 กว่าขึ้น
ฮะ57ไม่ชัก
ครับ
20,000ขึ้น
ก็คือเก็บใหม่ทั้งหมดทั้งเครื่อง ลูกปืนเก็บใหม่หมดชุดที่แล้วก็ทำมา คือข้อก็มีคือข้อมันก็ตามที่เราใช้งานเนาะ มันเรา balance มันไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
เคยร่วงมาก่อน
มันก็ ใช่ใช่
อ๋อก็เลยมาแก้ใหม่
ใช่ครับ
ก็เลยทำชุดนี้มาเลย
ใช่ก็คือทีนี้ถ่ายอีกรอบหนึ่งคือเปลี่ยนใหม่หมด เปลี่ยนใหม่หมดทั้งตัวเพื่อความชัวร์
ครับ57ไม่ชัก
ตัวนี้ก็ใช้ข้อเดิม balance ใหม่เป็นก้านเดิมถ่วงใต้ข้อ
แคมที่ใช้ก็เป็นของทางร้านเขาหรือว่า เราไปหามาเอง
ตัวนี้ เอาง่ายๆว่าเครื่องตัวนี้ที่ทำมา ผมรื้อใหม่แล้วรื้อโดยตัวผมเองแล้วก็ผมก็ไล่ใหม่เองจูนกล่องใหม่ตัวนี้เป็นกล่อง remap
ใบแมปกล่องมาแล้ว
ใช่ตัวนี้เป็นกล่องของ
ไม่ใช่กล่องเดิม
SPS
ไหนขอดูกล่องหน่อยอ้าวหมกมาด้วยนี่หว่า
ตัวนี้จะเป็นกล่อง
หมก
SPS ครับ
หมกกล่องมาด้วย ทำไมไม่ใช้กล่องเดิมอ่ะ
กล่องเดิมเหรอมันจะมีช่วงที่เป็น closed loop อยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกหรือเปล่าแต่ความลมของผมอะ รถกล่องเดิมก็วิ่งดี แต่ กล่องเดิมผมก็มีแต่จริงๆแล้วคันนี้มันปรับองศาการจุดระเบิดของไฟมาแล้วไง ถ้าจะไปทำเป็นกล่องเดิมผมก็ต้องไปไล่ใหม่ไงก็เลยเฮ้ยชุดนี้วิ่งได้ก็เลยใส่ชุดนี้ก่อน ครับแต่กล่องเดิมมีอยู่ ต้องทำจานแม่เหล็กใหม่
รายละเอียดเยอะมากคันนี้
คันนี้ล่าสุดที่รื้อเจอปัญหาว่าลูกหลวมแล้วก็พือมันเลยเวลาเราเร่งรอบที่ลอยๆอ่ะ มันจะมีเสียงแก๊กนิดนึงแต่เวลากระแทกคันเร่งเติมขึ้นไปอ่ะมันจะเงียบเงียบหายเงียบหาย ตอนแรกคิดว่าข้อร่วง แต่ผมเปิดมาดูอ้าวลูกหลวม ก็เลยว่าจะเล่นชุดนี้ให้หลับไปก่อน
<laughs> ลูกหลวมเกิดจากสาเหตุอะไรพี่
ก็เราแบบเราคว้าน หรือว่ากระโปรงของลูกมันสั้นอย่างเงี้ย ใช่เพราะว่าลูกที่เราใช้มันไม่ใช่ลูกเดิมไงแล้วเราแต่งลูกไล่เบาให้ลูกมันเบาอย่างเงี้ยครับ
จังหวะเราไล่รถไปด้วยแล้วทีนี้ ก็เกิดเสียหาย
ใช่ใช่
มาโอเคฟัง
แต่ชุดนี้แช่ได้ยาวๆนะถึงจะดังเนี่ยแช่ได้ยาวๆ 2-3 โลดันได้ระบาย
ดันข้ามจังหวัดได้ไหม
ดันข้ามจังหวัดจะเหนื่อยนะ
<laughs> ใครเหนื่อยเราเหนื่อยหรือว่ารถเหนื่อย
เราเหนื่อย
<laughs>
ก็ขี่เล่นอยู่กับกลุ่มเพื่อนอยู่ครับ
แล้ว ไอเหนื่อยไม่เท่าไรหรอกกลัวหลับมากกว่า
ใช่ step นี้คือตั้งใจจะขี่เล่นกับเพื่อนแต่มีโปรเจกต์ใหม่อยู่กำลังจะขึ้นใหม่ เร็วๆนี้แหละครับ
โอเคขอฟังเสียงหน่อยดีกว่า โอเคดับเครื่องเลยพี่ เดินหอบด้วยเดินหอบด้วยเนี่ยน้ำมันที่ใช้เป็นของอะไรครับ
ตัวนี้ใช้น้ำมัน E85 ครับ
ทำไมถึงใช้ E85 มันวิ่งดีกว่าเหรอ
E85 มันสามารถ ทนการจุดระเบิดได้เยอะ เราสามารถบีบกำลังอัดในกระบอกสูบได้เยอะครับมันเลยทำให้แรงกว่าน้ำมันอื่นๆใช่
แล้วอย่างพวก 95 E20 อ่ะ
ตัวนี้ผมบอกได้หมดนะถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเครื่องผมบอกได้อยู่ เพราะว่าผมเป็นคนเซ็ตรถเองผมบอกให้ได้
เป็นคนไล่รถเองหมดเลย
ครับ
แล้วคันเนี้ยจะ up step อะไรอีกไหมพี่
ตอนแรกที่ตั้งใจไว้ ถ้าข้อไม่ร่วง ผมว่าจะขยับขึ้นมาเป็น59หรือ58ไม่ชักก่อน
ครับ
แต่ถ้าข้อร่วงข้อมีปัญหาใช่ไหม น่าจะขึ้นเป็นชัก5น่าจะขึ้นเป็น59ชัก5เลยสเต็ปแบบของ125ที่เขาทำดันกันแหละ
อันนี้จะทำเองหรือว่าจะให้ที่ร้านทำให้
ทำเองครับทำเอง มีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้ว
ทำเป็น
แล้วตัวผมเองมันคือผมแค่ไปส่งอะไหล่ให้เขาทำตามสเปคที่เราต้องการแค่เนี้ย
แล้วเราก็มาประกอบเอง
ใช่
ไล่เอง
ใช่ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะพี่
เพราะว่ามีมือจูนอยู่
อ่ะโอเคฝากผลงานติดตามหน่อยถ้าจะติดตามรถคันนี้ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ลงรูปเรื่อยๆอยู่ในของ Facebook ครับ ชื่อสาถา
ภาษาไทยเลย
ใช่ครับ พิมพ์ว่าสาถาก็เจอละ
125บังลมคันนี้ที่แรไอเทมก็มีปั๊มล้อใช่ไหม
อนาคตก็น่าจะมีหลายอย่างที่จะแลนะ เพราะว่าส่วนตัวจะใส่ของที่มันแบบว่าชอบ ไม่ได้ใส่ของตามกระแสมาก ถ้าแบบว่ากระแสก็จริงแต่ไม่ชอบเงี้ยผมก็ไม่ได้หยิบมาใส่
ครับ
ส่วนมากจะหาของที่มันใส่แล้วใช้งานได้จริงอะ ดีกว่า
โอเค วันนี้ก็ได้รายละเอียดและข้อมูลเยอะมากเลยสำหรับรถคันนี้ของพี่ถา โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากครับที่ให้ผมมารีวิวรถคันนี้บ้างสำหรับรถ 125 บังลมของพี่ถาสำหรับท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมติดตามผมด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากติดตามผลงานคันนี้ด้วยครับ มันก็เป็นงานจากฝีมือเพื่อนผมเอง ชื่อเบนบ้านนาครับ ชื่อเฟซมั่งมีสีสุข
เป็นคนจัดหาอะไรมาให้เลยโดยตรง
ใช่ครับ อยากได้อะไรติดต่อเลยครับ งานเข้ารูปงานจัดทรงติดต่อหาเบนได้เลย ชื่อเฟซ มั่งมีสีสุขครับ
โอ้
แล้วก็ติดตามโซนครักด้วยครับ กลุ่มเล็กๆ มีแต่พี่น้องครับ